เมื่อคนเราต่างคนต่างคิด และความคิดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ท่านทำได้บนโลกใบนี้ ก็คือความดีนั่นเองครับ สวัสดีครับ มาพบกันครับกับ YouTube ช่อง อาถรรพ์อาจารย์คม จะเอาเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิป ก็ขอคนละหนึ่ง Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และก็ที่สำคัญมากที่สุดจะเป็นพระคุณอย่างมากครับ ขอคอมเมนต์เด็ดๆมาให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราว และมาตอบคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งครับ ที่เข้ามาดูคลิปของผม อาถรรพ์อาจารย์คม และก็ได้ส่งคอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์นั้นมันเป็นคอมเมนต์ที่คาใจใครหลายๆคน และเรื่องราวเรื่องเล่า ผมก็จะเสริมเพิ่มเติมให้อีกทีครับ คอมเมนต์นั้นผมเดาเอาว่าเป็นคอมเมนต์ของพระครับ ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับผม ขนาดพระที่ท่านถือศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ยังเข้ามาดูคลิปของผมอาถรรพ์อาจารย์คมครับ แต่เรื่องราวที่ผมเล่าไปนั้นต้องบอกให้ฟังครับ พระครับ มันเป็นความคิดของแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันครับ บางคนก็เชื่อภูตผีปีศาจวิญญาณ บางคนก็เชื่อในหลักคำสอนของพระพุทธองค์ครับ ดังนั้นพระเองที่คอมเมนต์มาก็ต้องขอขอบคุณมากครับ แต่ผมจะบอกให้ฟังอยู่อย่างหนึ่งว่า ผมก็เคยบวช ในร่มกาสาวพัสมาครับ แต่เรื่องที่ใครออกบวชนั้น มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากครับ เพราะว่าผู้ที่ออกบวชนั้นแล้วไปถือศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อหรือประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของพระสงฆ์นั้น สิ่งที่สำคัญมากที่สุด กว่าศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อที่เป็นหลักสำคัญแล้ว ก็คือการตัดกิเลสในใจ หรือการตัดทุกอย่างที่เป็นกิเลสออกจากใจครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะว่าตัวผมเองได้ออกบวชมาและก็ไปอยู่กับเกจิท่านหนึ่ง โดยท่านบวชนั้นเป็นสายวัดป่าหรือสายปฏิบัติครับ มันจำเป็นจะต้องตัดกิเลสทั้งหลายออกจากใจไปให้หมดครับ ยึดคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลัก และก็เผยแพร่หลักคำสอนที่ถูกต้องเท่านั้นครับ แต่เรื่องราวในคลิปของผมแต่ละคลิปนั้น ผมก็จะเล่าเรื่องราวของนรกสวรรค์นะครับ บาปบุญครับ เวรกรรม และก็จะมีเรื่องราวของพวกเครื่องราง ของขลังหรือ สิ่งที่ผมสะสมไว้ครับ มันจึงเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลครับ และตัว ผมเรียกว่าท่านเป็นพระแล้วกันครับ ที่ท่านเข้ามาดูคลิป เพราะว่าคำพูดของท่านก็คือเหมือนคนที่ศึกษาธรรมะมาครับ ส่วนผมนั้นเล่าเรื่องผีหรือวิญญาณควบคู่กันไปนั้น ผมบอกได้เลยครับว่าที่ผมเล่าไป ผมก็อยากให้ทุกคนนั้นทำสิ่งเดียวกันครับ ก็คือความดีครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นครับ หรือไม่ได้บอกว่าจะไปให้เรียกคนอื่นว่างมงาย เพราะว่าเรื่องผีหรือวิญญาณนั้น ก็ควบคู่มากับทางคำสอนของพระพุทธองค์อยู่แล้วครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ถ้ามีผีหรือวิญญาณมาควบคู่ได้ ก็คือการให้คนนั้นทำกรรมดีนะครับ ละเว้นความชั่วนั่นเองครับ หากท่านใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมแล้ว คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง หรือไม่ได้มีความเชื่อในทิศทางเดียวกันกับผม ท่านจะเป็นนักบวชหรือจะอยู่ในศาสนาใดก็ตาม แต่หากได้มาฟัง ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วครับ เพราะว่าผมได้บอกให้ท่านทำความดี แม้เรื่องที่ผมเล่า มันอาจจะเป็นเรื่องที่คนหลายๆคน ฟังแล้วคิดว่าผมอาจจะเพี้ยนหรืออะไรต่างๆ แต่หากผมได้สื่อให้คนได้ทำความดีแล้ว ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จครับ ส่วนองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น หลักคำสอนของพระพุทธองค์ยังอยู่ในใจผมตลอด และก็อยู่เหนือหัวผมมาตลอดครับ เพราะว่าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านไปปรินิพพานได้ ท่านเป็นผู้ที่รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานไปแล้วครับ ก็คือคำสอนของพระพุทธองค์ท่าน ก็ระบุไว้อยู่แล้วว่าให้คนยึดหลักในศีลห้าข้อเป็นสำคัญ และก็ที่สำคัญครับ ศีลห้าข้อนั้นจะสำลิดผลได้ ก็ต่อเมื่อ ใจของท่านระลึกถึงและทำความดีอยู่เสมอครับ มันก็จะเป็นศีลทุกข้อเลยครับผม เรื่องราวที่ผมจะเพิ่มเติมให้ในวันนี้ครับ หากมีนักบวชท่านใด หรือผู้ที่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อท่านใด ได้เข้ามาฟัง ก็ให้ฟังว่ามันเป็นความเชื่อของตัวผมเองครับ อาถรรพ์อาจารย์คมครับ และความเชื่อนั้นมันก็ไม่ผิด หากตัวผมเองได้ทำความดีครับผม ตัวผมเองอาจารย์คมนั้นมีความเชื่อเรื่องราวของสามภพครับ เรื่องราวของภพสวรรค์ ภพมนุษย์ และก็ภพนรกครับ เพราะว่าผมมีความเชื่อว่าคนเรานั้นมีบาปบุญเวรกรรมครับ มีการชดใช้กรรม และก็มีการได้บุญครับผม แต่กรรมเล็กกรรมน้อยที่ก่อ หรือก่อกรรมมากๆ มันก็จะมีการชดใช้ต่างกันครับ แต่หากการทำความดีหรือการทำบุญมีมากกว่ากรรมเล็กๆน้อยๆที่ได้ทำ ผมก็ให้ท่านได้ขึ้นสวรรค์ครับ ความเชื่อของผมที่เชื่อว่ามีการเวียนว่ายตายเกิด และมีการได้กลับมาเกิดนั้น ก็เรื่องราวนี้ก็มีบันทึก ในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว ว่าคนเรานั้น หากทำกรรมหรือก่อกรรมทำเข็ญแล้ว จะได้ไปชดใช้กรรมที่เมืองนรกครับ และก็จะได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิด ก็คือได้กลับมาเกิดบนโลกมนุษย์ ให้ทำความดีและยึดถือปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์นะครับ ถ้าปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบ และยึดมั่นในความดีแล้ว ก็จะไม่ได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิด หรือไปอยู่บนภพสวรรค์ได้เป็นเทวดานางฟ้า และได้มีความปิติยินดี ฟังธรรมะและคำสั่งสอนของพระศรีอริยเมตไตรครับ แต่คนไหนก็ตามครับ หากไม่มีความเชื่อว่ามีบาปบุญเวรกรรม หรือมีนรกสวรรค์ กรรมดีก็ไม่ได้ทำ กรรมชั่วก็ไม่ได้บังเกิด คนเหล่านั้น ก็จะกลายเป็นวิญญาณหรือสัมภเวสีครับ และก็รอเรียงลำดับที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดครับ โดยถ้าได้มาเกิดก็จะได้มาอยู่บนภพมนุษย์ครับ เขาให้มาเกิดเพราะว่าให้เรามาทำความดีครับ มันเป็นกฎ ที่จะต้องพึงกระทำ เพราะว่าหากไม่มีกฎเหล่านี้แล้ว คนส่วนใหญ่ก็มักจะก่อกรรมทำเข็ญ และก่อกรรมทำชั่ว และไม่มีความเชื่อของเรื่องราวนรกหรือสวรรค์ครับ ส่วนภพนรกนั้นต้องบอกได้เลยครับ มันเป็นทางความเชื่อ และมีบันทึกไว้อยู่ในพระไตรปิฎกก็มีอยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าไม่มีความเชื่อว่ามีภพนรก ว่าผู้ที่ก่อกรรมทำเข็ญหรือก่อกรรมทำบาปนั้น เมื่อเสียชีวิตไปไม่ได้ไปชดใช้กรรมในนรก หรือไม่เชื่อว่ามันมีนรกภูมิจริงๆนั้น ก็จะทำให้คนนั้นไม่ได้สนเรื่องความดีครับ และก็จะก่อกรรมทำเข็ญอยู่ร่ำไป ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์นี้ครับ ส่วนเรื่องราวที่ผมได้เล่าให้ฟังนั้น ผมก็ได้ยินคนเล่าส่วนหนึ่ง และก็ผมได้ศึกษาจากตำรานั้นส่วนหนึ่ง มันเป็นเรื่องราวเล่าต่อกันมา และมีในตำราหลายเล่มบันทึกไว้ก็ตรงกันครับ ไม่ใช่ว่าในตำราพระไตรปิฎกของประเทศไทยเอง พระไตรปิฎกในต่างประเทศ ก็มีบันทึกไว้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศจีน ในอินเดีย หรือในญี่ปุ่น ก็จะเล่าเรื่องราวพวกนี้ครับ มันก็จะมีเมืองสวรรค์ เมืองมนุษย์ และก็เมืองนรกครับผม ทั้งสามอย่างนี้ควบคู่กันไปครับ มันเป็นกฎของธรรมชาติที่จะต้องมีเวียนว่ายในระบบ ไม่งั้นหากระบบต่างๆไม่สัมดุลกัน โลกมนุษย์หรือมนุษย์ก็จะเกิดความวุ่นวายนั่นเองครับ ในทางหนึ่งความเชื่อของคนเราอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างละความคิดกันครับ แต่ความเชื่อนั้นความศรัทธานั้นก็ต้องไม่ใช่เรื่องงมงายครับ และความเชื่อความศรัทธานั้นให้อยู่ในความพอดีและทางสายกลางครับ หากความเชื่อใดๆที่มันมากไปหรือศรัทธาใดๆที่มันมากไป หรือไม่พอดีตัวเราเองก็จะมีความเดือดร้อนในภายหลังครับ เมื่อเราได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วครับ และเรารู้จักทำมาหากินอยู่อย่างพอเพียงและเดินทางสายกลาง ชีวิตนี้ก็จะมีความสุขมากแล้วครับ ถึงจะไม่มีเรื่องราวของนรกสวรรค์ บาปบุญเวรกรรมที่เป็นความเชื่อสืบมาช้านาน ก็ถือได้ว่าชีวิตนี้ก็มีความสุขแล้วครับ ส่วนหนึ่งผมก็ขอขอบคุณมากครับ ถ้าใครหลายๆคนที่ได้มาฟังเรื่องราวของอาถรรพ์อาจารย์คม และมีความเชื่อเรื่องผีวิญญาณนะครับ บาปบุญเวรกรรม การชดใช้กรรมครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนฉุกคิดตั้งมั่นและก็ยึดถือในความดี ผมก็ขอขอบพระคุณมากเลยครับ ส่วนตัวผมเองนั้นมีความเชื่อเสมอว่ามีทั้งหมดสามภพครับ มีภพสวรรค์ มีภพมนุษย์ แล้วก็มีภพนรกครับ แล้วก็เขาให้เรามาเกิดอยู่บนภพมนุษย์ เพื่อให้ทำความดี สั่งสมความดี เพื่อให้ขึ้นสู่สวงสวรรค์และไม่ได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิด ความเชื่อของผมเป็นเช่นนี้ครับ แต่ตัวผมเองมันทำความดีมาตลอด และผมก็พยายามจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ตัวผมเองก็ถือว่ามีความสุขครับ และความเชื่อสิ่งนี้ก็ให้ผมนั้นหมั่นทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น ผมก็ถือว่าชีวิตนี้ผมคุ้มค่าแล้วครับ แต่ถ้าใครมีความเชื่อใดๆก็ตามที่เป็นความดี ผมก็ถือว่าความเชื่อนั้นเป็นเรื่องจริงครับ แต่เราก็คงไปบอกใครไม่ได้ครับ ว่าให้มาเชื่อเหมือนเรา แต่ผมก็แค่ได้ถ่ายทอดลงในช่อง YouTube อาถรรพ์อาจารย์คมของผมครับ และที่สำคัญมากที่สุดครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทั้งหลายครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผม ให้ผมได้มีรายได้ และก็รายได้นี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการดำเนินชีวิตของผม และผมมีเหลือ ผมก็ช่วยเหลือผู้อื่นครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านมากนะครับ ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และก็คอมเมนต์เด็ดๆมาให้นะครับ ก็คราวหน้าผมก็จะเอาเรื่องราวเรื่องเล่าที่ไม่มีใครรู้ และมีคนอยากรู้มาถ่ายทอดให้ได้รับชมรับฟังอีกครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ นะโมพุทธายะสะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดี และก็จงทำดี สาธุสวัสดีครับ